ต่อไป จะน็อกแบบ เต็มๆนะครับ น็อกจังหวะเดียวตกพื้นจังหวะเดียว อันนี้เอาแค่50 ครั้งก็พอ นะครับดูที่จะทำได้ไหม มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 5 26 7 8 31 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 เหนืออาการอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ได้ผล50 ครั้งต่อเนื่องนะครับ ตีต่อเนื่อง ไม่เด้ง2 ครั้งอ่ะ ตีกระทบ กำแพงแล้วตก1 ครั้ง คือที่ฝึกอย่างนี้เพราะว่า มันมีเหตุผล เวลาเราเล่นจริงอ่ะ คู่ต่อสู้ตีตรงข้ามมา มันต้องตกครั้งเดียว แล้วเราก็จะต้องรับให้ได้นะครับ ตกไม่เกิน2 ครั้งก็คือ ครั้ง ตกพื้นเราตีเนี่ยอย่า ถ้าตีกลับไปอ่ะ มันจะ เป็นเกมที่ต้อง เล่นให้เล่นเทนนิสเนี่ย มันตีไม่ต้องลูกไม่ต้องตกพื้นก็ได้ กับลูกตกพื้น1 ครั้ง ถ้าตกฝั่งเรา2 ครั้งเนี่ยถือว่า เราเสียแต้มนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาฝึกแบบเนี้ย เอากำแพงเป็นตัว กำหนดให้เป็นคู่ต่อสู้ ฝ่ายตรงข้าม เราก็ตีอัดกำแพง พอมันเด้งกลับมา เราก็ต้องตอบโต้กลับ ตีกลับไปไม่ให้มันตก2 ครั้งนะครับ พอเราไปเล่นสนามจริงมันก็จะทำให้เรา สามารถ เข้าไปตีจังหวะตีได้นะครับ บางทีเราตีผิดพลาดเราก็มาปรับปรุงใน สนามนี่แหละในกำแพงบอร์ด เรามาคนเดียวเราเล่นได้คนเดียว เราเล่นได้นะครับมาสนามที่นี่ ทุกที่มันจะมีกำแพงบอร์ดทุกที่นะครับ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วใน ที่เห็น มีอยู่3 ที่ที่ผมไปนะ ที่ตัวจังหวัด ก็มี และที่อำเภอวัฒนานครก็มี ไปที่นี่ก็มีที่นี่ก็ สนามผมเองนะสนามพื้นที่ผมเอง อำเภออรัญประเทศสวนกาญจนาภิเษก เข้ามาได้นะครับ ผมจะเอาไม้มา2 อัน 2 อันเสมอเลย ผมจะเอาไม้มา2 อันเสมอ แล้วก็ใครต้องการจะตีก็ มาเล่นได้แล้วผมก็จะ ถ้าตีไม่เป็นมือใหม่ก็สอน พอสอนเสร็จผมจะมาฝึกแบบเนี้ยตอนเช้า เอาเนี่ยอัดวิดีโอไว้ แล้วไปแนะนำให้เขา ส่งให้เขาดู เขาจะได้พัฒนาต่อ นี่คือวิธีการ สอนนะครับของผม ที่ทำให้คนที่มาเรียนรู้กับผมสามารถนำไปสู่การพัฒนาได้ที่ดีนะครับ ก็เห็นได้ผลหลายคนอยู่ ลูกศิษย์หลายคนที่ใช้วิธีการแบบนี้